ก่อนฉีดวัคซีนสำคัญยังไงใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือว่าช่วงนี้คนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับการที่เราเตรียมภูมิต้านทานของเราให้แข็งแรงเนี่ยจะเป็นการที่เรียกว่าเรามีทหารที่คอยคุ้มกันตัวเราอยู่ก่อนถ้าเกิดบังเอิญเราได้รับเชื้อจำนวนน้อยๆเนี่ยมันอาจจะช่วยจัดการให้เราได้
อืมค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าร่างกายของเราเนี่ยมีภูมิต้านทานที่แข็งแรงนะครับ
ค่ะ
เวลาที่เราได้รับวัคซีนมันก็จะสร้างภูมิขึ้นมาได้เต็มที่กว่า
อื
นะเพราะนั้นการเสริมภูมิก่อนจะไปฉีดวัคซีนจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับเตรียมตัวเองให้พร้อมก่อนไปรับวัคซีน
ม ค่ะ ค่ะ
สำคัญกว่านั้นอีกครับคุณอุ๋ม
ค่ะ
วันที่บางคนบอกตื่นเต้นอยากจะฉีดวัคซีนมากเลยนับไปเลยอีก7วัน8วัน
นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับตื่นเต้นเกิดเครียดนะฮะภูมิต้านทานตกพอถึงเวลาไปวันไปฉีดวัคซีนจริงๆเกิดป่วย
เพลียเพลียไปอีก ค่ะ อ่อนเพลีย
<laughs> ป่วยขึ้นมาจริงๆปรากฏว่าต้องเลื่อน
ค่ะ
พลาดโอกาสในการรับวัคซีนนะเพราะนั้นสำคัญที่สุดก่อนไปฉีดวัคซีนคุณอย่าป่วยคุณต้องทำตัวเองให้แข็งแรงที่สุดนะ
ค่ะ ต้องแบบแข็งแรงสดชื่นสดใส
ถูกต้องบางคนแบบโอ้เป็นไข้หวัดนะ
ค่ะ กังวลไงเครียด
กังวลว่าเพราะพักผ่อนน้อยนะเพราะนั้นสำคัญก่อนฉีดวัคซีนร่างกายต้องแข็งแรงนะเพื่อจะได้ไม่ป่วยวันที่ฉีดเพื่อจะได้พร้อมในการดูแลตัวเองนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
หลังฉีดวัคซีน
ต้องอีกเหรอคะต้องอีกเหรอคะ
ยังต้องดูแลอีกบางคนบอกโอ้โหหลังฉีดวัคซีนไม่ต้องดูแล
ต้องอีกเหรอคะ โอ้บางคนบอกว่าฉีดแล้วก็โอ้สบายมากทำอะไรก็ได้แล้ว
โอ้โห ไม่ได้เลยนะท่านจะเห็นว่าคำเตือนก็คือว่าต่อให้คุณฉีดวัคซีนแล้วมีภูมิต่อโควิดแล้วก็ตามเนี่ย
ไม่ได้ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
คุณก็ยังต้องระวังตัวอยู่ดีนะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ยังมีโอกาสที่จะรับเชื้ออย่างอื่นเข้ามาด้วยในร่างกายของเรานะและที่สำคัญหลายๆคนบอกครับอย่างนี้ว่าไปฉีดวัคซีนเสร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลับมาแล้วเพลีย
อื
บางคนเป็นนะ
มค่ะ
แล้วบางคนบอกง่วง
อ๋อ
บางคนบอกหิว
ใช่ใช่เห็นตาม Facebook จะแบบคนที่ฉีดวัคซีนก็จะมาแบบเออวันนี้ง่วงจังวันนี้หิวเยอะจังอะไรอย่างนี้ค่ะ
อะไรแบบนี้นะครับจะบอกว่าสำหรับบางคนนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงที่พอเรารับวัคซีนเข้าไปเสร็จปุ๊บร่างกายมันใช้พลังงานเยอะ
ค่ะ ใช้พลังงานเยอะ
ในการสร้างภูมิต้านทานตัวใหม่ๆขึ้นมา
อ๋อก็เลยทำให้บางทีบางคนในบางเคสรู้สึกว่าเหนื่อยเพลียได้หลังฉีดวัค่ซีนใช่ไหมคะ
ใช ครับอาจจะเกิดขึ้นได้ในบางคนนะครับ
ทำยังไงดีล่ะคะ
ก็คือต้องกลับมาดูแลตัวเองเนาะเพราะถ้าเกิดว่าคนที่ดูแลภูมิตัวเองให้แข็งแรงร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วน
อ๋อค่ะ ค่ะ
การทำงานตรงนี้มันก็จะสะดวกสบายสำหรับร่างกายมากขึ้นเราไม่ต้องใช้พลังงานเยอะจนเกินไปเพราะฉะนั้นผลข้างเคียงในเรื่องของความอ่อนเพลียความง่วงเหงาหาวนอนก็อาจจะลดลงไปได้นะครับแล้วร่างกายนั่นแปลว่าร่างกายพร้อมที่จะสร้างภูมิได้ดีกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ